สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ ชุมชนโค้งรถไฟยมราชนะครับ รถไฟกำลังจะมาน่าจะเป็นขบวนสามแปดสี่นะครับตอนนี้เช้าเช้าใกล้จะเจ็ดโมงแล้วล่ะ เครื่องกั้นนั้นลงแล้วแล้วครับ ส่วนชีวิตผู้คน ริมทางรถไฟนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไป เป็นชุมชนที่พักอาศัยแบบชิดติดรางเลยนะครับ ส่วนทางนี้ รถครับมองซ้ายมองขวา เช้าเช้านี่ฝนตกนะฮะ เพิ่งจะหยุดไป พื้นถนนยังเปียกระวังลื่นด้วยนะครับอ้าวไปอีกแล้วหนึ่งคันครับสองคัน อัสตัมสี่สี่ศูนย์ห้า ชุมทางจากเชียงเทรากรุงเทพครับวิ่งมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะฮะยืนในฝั่งโน้นมันนาน ผู้คนลงกัน กับขบวนนี้ครับเช้าไปทำงานกัน บรรยากาศ ชุมชน ริมทางรถไฟนะครับฝั่งซ้ายมือ ก็จะเป็นชุมชนคลองส้มปล่อย ฝั่งขวามือนั้นเป็นชุมชนริมทางรถไฟสายแปดริ้ว ขบวน สองแปดสามนะครับ กำลังออกมา แต่เป็นหัวรถจาก จี อี เอ นะฮะ ขบวนนี้ก็จะเดินทางไปจุกเสม็ดนะฮะเดิมทีนั้นเป็น ปลายทางที่บ้านภูตะหลวง ตอนนี้เปลี่ยนปลายทางนะครับ ไกลออกไปอีก เสียงเครื่องกั้นดังขึ้นแล้วนะฮะ ชีวิตและความเร่งรีบนะครับ เครื่องกั้นลงแล้วหลายคนก็ยังจะพากันไปต่อรถก็จอดรอทางกันอยู่ครับ จุดตัดยมราช จุดนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง ไปอีกคันหนึ่งแล้วครับ หันหลังกลับมาครับ ขบวนสองแปดสามนั้นกำลังเลื้อยครับเลื้อย อี เอ สี่ห้าสองสี่ทำขบวน กรุงเทพจุกเสม็ด แม่ คนรีบก็รีบนะแหมมาจอดฝ่าเข้ามาจอดรอข้างในเลย สุดยอดจริงๆ นี่ครับฝั่งขวามือก็คือชุมชนริมทางรถไฟ สายแปดริ้ว แขวงสี่แยกมหานาคเขตดุสิตกทมครับส่วนฝั่งโน้นครับซ้ายมือ ชุมชนคลองส้มปล่อย เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ขบวนสามแปดศูนย์นะครับ จากชุมทางฉะเชิงเทรา น่าจะมาใกล้ๆกันกับขบวนสามศูนย์สอง ก็กั้นลงแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถกั้น รถมอเตอร์ไซค์ จักรยานด้วยครับ หลายคัน ก็จะมีคนเล็งซ้ายเล็งขวานะมองหน้ามองหลังแล้วก็แหมไม่เห็นรถแล้วก็ไปเลย มาแล้วแล้วครับเสียง หวีดรถดีเซลราง อ้าวมีคนวิ่งตัด ข้ามไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็เนี่ยรถมอไซค์ฝ่ากันไปฝ่ากันไป ไปอีกคันหนึ่ง นนมาแล้วครับ รถจอดให้คนลงแล้วนะครับแล้วก็ดอกเดินทางต่อไป
ดีนะยังไม่มีคนสแกนเลย พี่หลีมาบอกพวกฉันว่ามันอาจจะไม่ได้
เข้าหัวลำโพง เป็น ปลายทางนะครับ ต่อไปเป็นขบวนสามศูนย์สองนะครับกำลังจะผ่าน จุดตัดศรีอยุธยาอันนี้น่าจอดอยู่ที่ ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามานะครับเราเห็นแสงไฟจากหน้ารถ น่าจะกำลังเคลื่อนมานะฮะรถไฟรถยนต์ก็วิ่งผ่านกันไปมา มาแล้วนะครับขบวนสามศูนย์สองกำลังจะเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถยมราช เสียงเครื่องกั้นก็ดังขึ้น แล้วก็ลงแล้วนะฮะเครื่องกั้นลงแล้ว ลงแล้ว ไม่สนครับ ไม่สน ไม่สนใจ ไปกันต่อครับไปกันต่อโอ้โหลูกเล็กเด็กแดงนั่งข้างหน้าข้างหลังครับ ตอนนี้ไม่มีใครฝ่าแล้วครับ เปิดหวีด นิดนึงฮะแต่คนยังเดินขวางทางด้านหน้ารถอยู่ เดินทางมาจากลพบุรี ขบวนโดยสารที่สามศูนย์สอง อาสามสี่สี่หนึ่งสาม แปดนาฬิกาเจ็ดนาที เสียงสัญญาณเครื่องกั้นดังขึ้นแล้ว ขบวนสามเจ็ดสองนะครับกำลังจะผ่าน บริเวณชุมชน โค้งรถไฟยมราช ระหว่างนี้ก็จะมีขบวนสองแปดหนึ่งนะครับโผล่ออกมา ส่วนขบวนสามห้าหกนั้นก็จอดอยู่ที่ ป้ายหยุดรถ โรงพยาบาลรามาหรือว่าป้ายรามานั่นแหละครับ ตอนนี้ นนครับสองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินบุรี เราจะได้คันไหนครับสองแปดหนึ่งนั้นจะต้องจอดรอขบวนสามเจ็ดสองก่อนนะครับ ขบวนสามเจ็ดสองจะต้องออกไปก่อนเพราะมันเป็นทางเดียวครับ ขบวนสองแปดหนึ่งก็ต้องใช้ทางนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นต้องมีใครที่จะได้ไปก่อนไปที่หลัง งั้นผู้ที่จะมาก่อนนั้นก็คือขบวนสามเจ็ดสองจาก ปราจีนบุรี ส่วนนั้นครับขบวนสอง แปดหนึ่งกรุงเทพ กบินบุรี ระหว่างที่เครื่องกั้น ลงแล้วนะครับ ก็มีคน คอยฝ่านะครับ เสียงสัญญาณมาแล้วครับโน่นไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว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 วับ ทางนี้ครับมาแล้ว สามสี่สามศูนย์หก รถน่าจะจอดก่อนนะฮะแล้วก็เครื่องกั้นขึ้น รถจอดแล้วพ้นทางแล้วค่อยให้ขบวนสองแปดหนึ่งนั้น ไปอีกทีหนึ่ง และเมื่อขบวนสามเจ็ดสอง จอดส่งผู้โดยสารที่ ป้ายยมราชนะครับ เดินทางออกจาก ชานชาลาไปแล้ว ก็ได้เวลาของขบวนสองแปดหนึ่งกรุงเทพกบินบุรีเสียงเครื่องกั้นดังขึ้นแล้วก็ ฝั่งถนนเพชรบุรีครับลงแล้วลงแล้วลงแล้วฝั่งโน้นครับลงแล้ว ฝั่งนี้ก็กำลังลงครับกำลังลงกำลังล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 ง อืดคันนี้ครับโอ้โห ฉิวเฉียดครับ ช้าอีกนิดเดียวไม่ได้ไปแล้ว ขบวนสองแปดหนึ่งเปิดไฟ พร้อมแล้วนะครับแต่ก็แม่พร้อมไม่สนใจครับไปอีกหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ไปอีกหนึ่ง อันนี้ก็ไปอีกหนึ่ง อัสตอมสี่สามศูนย์สาม ขบวนโดยสารสามห้าหกจากชุมทาง หนองปลาดุก ตอนนี้ออกจากป้ายหยุดรถ รามาแล้วละครับ เดี๋ยวก็ ข้ามจุดตัดถนนศรีอยุธยา ด้านหลังนั้นเป็นหัวรถจักรเปล่าที่จะไปทำขบวนสองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกนะครับ เป็นหัวรถจักร มาแล้วนะฮะสองห้าหก ไอ้สามห้าหก ผิดผิด วันนี้คนก็จะเยอะหน่อย ผู้โดยสารเริ่ม ลุกออกจากฝั่งชานชาลา ด้านหนึ่งเพื่อมายืนรอแล้วนะครับ ตอนแรกก็นั่งรออีกฝั่งหนึ่งนะ จอดแล้วแล้วก็คนลงแล้วครับ เสียงเครื่องกั้นก็ดังขึ้นด้วย พร้อมที่จะ ออกเดินทางแล้วครับ นี่ระหว่างนี้เครื่องกั้นยังไม่ลงนะฮะ ฝั่งถนนเพชรบุรีลงก่อนนะครับลงมาก่อน ฝั่งนี้ยังไม่ลงครับ ลงแล้วลงแล้วคนเตรียมข้ามแล้วครับ อึ๊บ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  โอ้ ลงเรียบร้อยครับ วิ่งนะฮะวิ่ง โอ้นี่ขนาดลงเยอะแล้วครับยังยืนกันอยู่เลย และนี่ก็เป็นการเดินทาง เข้ามาทำงานในกรุงเทพชั้นในนะครับ ไปที่หัวลำโพง ด้วยรถไฟนะ ผ่านจุดตัดถนนยมราช ในเช้าของวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พาทุกคนมารับชมที่นี่ วันนี้ก็สวัสดีครับ